ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้มีโอกาสมาเยี่ยมพ่อใหญ่หยึงอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ หลังจากเลขออกไปแล้ว เอฟซีก็ว่ามาติดตามพ่อใหญ่หยึงให้แน่ บ่าวแอมก็เลยมาถามพ่อใหญ่หยึงว่าเป็นจังไดหลังเลขออกไปแล้ว มาให้กำลังใจเพิ่นเนาะครับเนาะ ถึงแม้ว่าเลขเพิ่นสิบ่ถืก เลขเพิ่นสิบ่เข้า แต่ก็เข้ามาแล้วสามงวด เข้ามาแล้วสามงวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดสี่นี่มันพลาด มันหลุยปุดเลยครับ หลุยปุดปัดเลย แต่ก็อยากแก้มือใหม่ก็ได้เนาะครับเนาะ งวดหน้าเนาะ แต่ก็ถือว่าเข้ามาหลายงวด พลาดงวดหนึ่งก็ถือว่าให้โอกาสเพิ่นแก้มือแหน่จักหน่อย ให้พ่อใหญ่หยึงนี่แก้มือแหน่จักหน่อย แต่เลขล่างกันที่ครับ 8 นำมาแล้วครับ 8 มาแล้ว แต่เลข 3 ที่ครับมาขา เลข 3 มาตัดเนาะครับเนาะ แต่ปีนี้ 8338 นี่มาดูคัก มาสามงวดซ้อนครับท่านผู้ชม แต่เลข 86 89 นี่มันก็เป็นเลขดัง เลขมงคล เพิ่นว่า ตามที่ผมไปสอบถามกับแผงลอตเตอรี่ มันเป็นเลขมงคลเพิ่นว่า อั้นตลอดเพิ่นว่าเลขตัวนี้ อั้นมาเป็นปี 2 ปี ปี 2 ปีแล้ว บ่าวแอมก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ นี่ล่ะ ก็เลยมาติดตามสอบถามกับพ่อหยึงล่ะ ฝันดีหรือยัง มาให้กำลังใจพ่อหยึงอยู่ในบ้านอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิถิ่มสิปาเพิ่นบ่ให้บ่ถืกงวดหนึ่งบ่มาหาเลย สิว่าซั่นเนาะ เนาะครับท่านผู้ชม บ่าวแอมก็เลยได้มาติดตามพ่อหยึงให้เอฟซีเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ มาให้กำลังใจเพิ่นเนาะครับเนาะ กดหัวใจให้เพิ่นแหน่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิเข้าไปหาพ่อหยึงอยู่ในบ้านครับ ครับท่านผู้ชมเจอตัวแล้วครับ อันมื้อนี้เพิ่นก็ไปทำงาน เพิ่นก็ไปทำงาน เห็นบ่าวแอมมาเพิ่นก็ได้หยุดครึ่งมื้อเลยเนาะครับเนาะ กำลังอาบน้ำแล้วตัวครับเพิ่น ผ้าแพรลายครับ ผ้าแพรลาย <laughs> ใส่ผ้าแพรลายออกมาเลยครับท่านผู้ชม ไปเฮ็ดงาน ของลายๆนี่เพิ่นมักแฮงตัวครับ เสื้อลายแพรลายเนาะครับเนาะ พ่อหยึงครับ กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีครับ คุณพ่อหยึงก็ โอ้ สบายดีเนาะครับเนาะ งวดว่างหัน โอ้ย กล้องสะเทือนนี่นะครับลูก เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวยับไปไกลๆหน่อยจักหน่อย งวดว่างหันก็เจ็บคิงกันหลายเติบเนาะครับท่านผู้ชม <laughs> เจ็บคิงเติบอยู่นะครับ เอฟซีก็เจ็บคิงหลายเติบ แต่เอฟซีก็ว่าอันตามพ่อหยึงให้แหน่เด้อ ไปให้กำลังใจเพิ่นแหน่ บ่าวแอมก็เลยมาตามคำขอของเอฟซีเนาะครับเนาะ พ่อหยึงได้อยู่บ่ล่ะครับ คือสิบ่ได้หรอกนะครับ
บ่ได้ บ่ได้
โอ้ เจ็บคิงหลายปานใดล่ะครับพ่อหยึง
สองกว่า
<laughs> สองกว่า สองกว่านี่ 200 หรือสองหยังครับ
2,000 กว่า
2,000 กว่า รวมกับเบิดซุอย่างลอตเตอรี่ตัวแต่หยังนี่บ่ครับ
แม่นๆ ตัวอย่างเลย
เบิดซุอย่าง 2,000 กว่าบาทเนาะครับเนาะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดมันพลาดเนาะคุณพ่อเนาะ แต่เลขของคุณพ่อนี่ก็เข้ามาสามงวด งวดสี่ก็อยากหลุย เนาะครับเนาะ หมวด 4 ก็อยากลุย เอากับผมก็บ่ว่าพ่อหยึงดอกครับ เอฟซีเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอก เพราะว่ามันก็มีของผิดพลาดเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
ของแนวนี่ มันผิดพลาดกันได้เนาะครับเนาะ
แม่นอยู่
บอกหยังกับเอฟซีนะครับ คุณพ่อ
ใช่ ของขวัญปีใหม่อยู่งวดนี้
โอ้ย งวดสิมานี่ของขวัญปีใหม่ เป็นหยังครับ เป็นสามตัวหรือสองตัว
สามตัวแล้ว
สามตัว แต่ฝันยังครับตอนนี้
ยังอยู่ แต่ว่ามันต้องมา
มันต้องมา
แม่น
ฮู้อยู่ในโตเจ้าของบ่หรือจังใด
ฮู้อยู่ ฮู้ในโต ฮู้ในคิงอยู่
ฮู้อยู่ในคิงอยู่
แม่น
ของขวัญปีใหม่ รอบนี้เขาเรียกว่าอันคันถามมันเพ่งเขาเรียกว่าอิหยังก็เสลิมพลไปแล้ว ไฟล้างตาบ่เขาเอิ้น คุณพ่อ <laughs> ไฟล้างตาก็ได้ คือคุณพ่อเสลิมพลเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ มันต้องมีไฟล้างตาเพิ่นว่านะ
เพลงเขาร้องนั่นล่ะ
โอ้ ครับ ของขวัญปีใหม่นะครับ เอาอันคันถามเว้าเรื่องของขวัญปีใหม่แล้วก็อัน คุณพ่ออยากได้หยังแน่ครับ ของขวัญปีใหม่ เดี๋ยวบ่าวแอมสิซื้อมาฝาก เป็นหยัง อยากได้หยัง
ตู้เย็นแล้ว ตู้เย็นกับเพอยู่
ว้าย คือสิเด่นของงานราคาแต่นอกบาทนี่เนาะ โอ้ เอาแนวอื่นบ่ได้บ่คุณพ่อ
มันก็ตู้เย็นเพเด้ของมัน
ตู้เย็นเพ
แม่น
โทรทัศน์ พัดลมเป็นจังได มีบ่
มีอยู่
แต่ตู้เย็นมันเพเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
โอ้ ครับ ครับ ตู้เย็นเพ เอา เดี๋ยวบ่าวแอมก็สิพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ ตู้เย็นเพ ครับ เดี๋ยวบ่าวแอมก็สิให้ของขวัญคุณพ่อหยึงอยู่ดอก เพราะว่าปีใหม่แล้ว บ่าวแอมเนี่ยก็มาถ่ายเอาแต่พ่อหยึงหลายเนาะครับเนาะ เป็นปีใหม่ก็ถือว่าให้คุณพ่อหยึงไว้ใช้ แช่อยู่แช่กินแช่น้ำแช่หยังเนาะครับเนาะ ใส่แต่ในกระติกเนาะครับเนาะคุณพ่อ ครับผม ตู้เย็น จักรยานขี่ได้อยู่บ่ล่ะครับ จอดตั้งยังอยู่
ขี่ได้อยู่
จักรยานขี่ได้อยู่ ให้บ่าวแอมไปจับในงานกาชาดได้เด้อตู้เย็นนี่ ให้ได้ตู้เย็นใหญ่เด้อ
แม่นๆ
<laughs> นะครับเนาะ
ดี
ให้ได้ตู้เย็นใหญ่มาฝากไปยังแน่นะครับ มันบ่ได้ก็สิซื้อให้อยู่ครับ ก็สิซื้อให้อยู่ดอกเนาะครับ เอฟซีเนาะ
แม่นๆ
ซอยกันเนาะครับเนาะ เอฟซีเนาะ อยากได้ตู้เย็นเพราะว่าซั่น โอ้ ครับ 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 ฝันอยู่บ่คุณพ่อ ฝันบ่ โทษได้หลายครับ
บ่ทันฝัน บ่ทันฝัน แต่มันก็ต้องฝันละ
บ่ทันฝันก็ต้องฝัน
แม่น
แต่บางหันมันก็พลาด แต่คุณพ่อมั่นใจบ่ครับว่าลูกสิมาบอกอีกหรือจังใด
มั่นใจอยู่
ก็มั่นใจเนาะ บางหันก็
แม่น
บนหัวหมูไว้สามหัวเก้าหัวเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นอยู่
บนสามหัวไว้เก้าหัว โอ้ย บ่าวแอมก็บ่ได้ลบหลู่เด้อครับเด้อ
แม่น
มันบ่ถืกสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็สิ <coughs> เลี้ยงตามมีตามเกิดเฮานี่ล่ะครับ เลี้ยงตามมีตามเกิดเฮานี่ล่ะ <coughs> เอาของกินไปได้น้อยในซะก่อน <coughs> ขอโทษครับ ขอโทษครับ อันพ่อหยังครับ
ครับ
อวยพรปีใหม่ให้ FC นะครับ สิเข้าปีใหม่แล้ว
ปีใหม่นี่ก็ให้มีแต่ความรุ่งเรืองให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคน อยู่อ้ำอยู่มั่นคนยืนตลอด ปีใหม่
ตลอดปีตลอดไป
ตลอดปีตลอดไป
ตลอดปีตลอดไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
ครับ
คุณพ่อเพิ่นก็เว้าบ่เก่งครับ เพิ่นก็เว้าบ่เก่งปานใดเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เว้าบ่เก่ง โอ้ อันมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่นอบัดนี้นอ อัน ผีอ้ายที่ผูกคอตายไปเพิ่นมาบอกบ่คุณพ่อ
บ่ บ่
มิดเลย
มันบ่มาแล้ว บ่เห็นมา
บ่เห็นมา
บ่
แต่เสียงตึงๆ ตังๆ นี่ก่อนเลขออกมีบ่
บ่ บ่
บ่มีหยังเกิดขึ้นเลย
บ่มี
มิดซีดี
มิดจีดีเลย
ครับ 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 เดี๋ยว พ่อหยังไปเฮ็ดงานอยู่ไสครับนี่ โทษหลายๆ เด้อครับ
เฮ็ดงานอยู่บ้านพายุ
บ้านพายุ
งาน
อำเภอหยังครับ
อำเภอพายุนั่นล่ะ
โอ้ ครับ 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 เห็นบ่าวแอมไป พ่อหยังก็เสียสละเวลาเนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ
งานนะ
สละเวลามาให้บ่าวแอมโลทุ่งกับ FC ครับ มาติดตามตัวเลขกับพ่อหยัง เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ทันได้ฝันครับ คุณพ่อหยังบ่ทันได้ฝัน
ยัง
ครับ บ่าวแอมก็ขอโทษ FC ได้หลายเด้อครับเด้อ เลขพ่อหยังบ่เข้าเนาะ พ่อหยังเนาะ
แม่นอยู่
ขอโทษ FC ได้หลาย มันผิดพลาด มันผิดพลาด ก็เก็บคิงหลายเติบอยู่ บ่าวแอมก็ดี <laughs> ก็เก็บคิงหลายเติบอยู่ เลขก็หาซื้อก็ยาก มาอั้นมาหยังอีกครับท่านผู้ชม จั่งใดผมก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อหยังต่อสู้ต่อไปเนาะครับเนาะ บ่าวแอมก็สิมาเยี่ยมเรื่อยๆ มาสอบถามให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะ เฮ็ดงานอยู่อำเภอพายุเนาะครับเนาะท่านผู้ชม เอาเว้าทีมไทยให้ท่านผู้ชม FC อีกนะ งวดหน้านี่มั่นใจบ่ จั่งใด
งวดสิมาก็มั่นใจอยู่ครับ
มั่นใจในใจอยู่
มั่นใจในใจเดี๋ยวบ่ มันอยู่ในคิงนี่ล่ะ
โอ้ มันฮู้อยู่ในคิง ลูกก็บ่ได้มาดึงขาดึงหยังบ่
ยังอยู่ ยังอยู่
โอ้
บ่ทันฮอดมื้อเพิ่นบ่จังว่า
บ่ทันได้บ่ฮอดมื้อมา
แม่น
เพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่น
วันที่ 30 วันที่ 30 ธันวาเนาะครับเนาะเพราะว่างวดนี้มันบ่แม่นวันที่
แม่น
1 นะครับเด้อ แม่น เป็น 30 ธันวาคม 30 ธันวา นี่ล่ะ จะออกเลข สิเป็นตัวใดก็บ่ฮู้นำคุณพ่อหยังล่ะครับ บ่าวแอมก็มาสอบถามมาเยี่ยมมาเยือนคุณพ่อหยังคือเก่า อันมีตัวเลขตัวใดมักในใจจักโตบ่ครับ เอาเลขมักก็ได้ บ่เป็นฝันก็ได้ เอางวดนี้เอา
ก็มัก 64 อยู่นั่นแหละ
มัก 64
แม่นเนี่ย
ตัวนี้บ่เกี่ยวกับเลขฝันเนาะครับเนาะ
บ่เกี่ยวกับเลขฝัน
ตัวนี้เป็นเลขความมัก
ความมัก
โอ้ สามตัวเหรอครับ คือว่ามัก สมมุติ สมมุติ
สมมุติบ่ทันมี
สมมุติบ่ทันมี พี่ บ่มีสมมุติ ตัวนี้เพียงแต่เลขมัก
มัก
64 64 ได้มาจังไดครับพ่อ
มักนะ
โอ้ มันมัก 64 เนี่ยก็เป็นเลขเปลี่ยน พ.ศ. พอดีเลยครับ คุณพ่อฮู้บ่
พ.ศ. ใหม่
โอ้ เป็นเลขเปลี่ยน พ.ศ. เก่านี่ 64 พ.ศ. 2564
แม่น นี่มันก็ 65
บาดนี้ก็ 65 โอ้ คือมักเลขสำคัญเติบเด้นี่คุณพ่อ มักเลขสำคัญเติบอยู่ครับคุณพ่อ นะครับ ตัวนี้เป็นเลขมัก เป็นเลขความ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้
โอ้ โอ้
64
64 เลขนี่
แม่น
ครับ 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 เป็นเลขเป็นมักซื่อๆ ครับท่านผู้ชม บ่าวแอมก็มาตามคำขอ FC บ่าวแอมเว้าหยังผิดพลาดหยังไปก็ขอโทษขออภัย FC ทุกคนเนาะครับเนาะ บ่าวแอมก็ขอโทษคุณพ่อใหญ่หยึงนะครับเด้อ ที่สอบพ่อใหญ่หยึงหลายอย่างหลายแนวเนาะครับเนาะ บ่าวแอมก็จะมาสอบถามตัวเลขครับพ่อใหญ่หยึงอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อ 64 เลขเปลี่ยน พ.ศ. ครับ 64 65 คุณพ่อหยึงเพิ่นมัก ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ลองเบิ่ง เลขตัวนี้มันก็อยากสำคัญแน่อยู่ คันถามว่า 64 65 เนาะคุณพ่อเนาะ อย่าลืม
วันปีใหม่เด้
โอ้ ครับ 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 โอ้ ลมครับคุณพ่อ
ลมแฮง ลมแฮง
ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำนี้ด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงตลอดไปเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแอมก็สิมาหาพ่อใหญ่หยึงอีก สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อน ไปพบกับพ่อใหญ่หยึงครับ กราบสวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิมาเยี่ยมคุณพ่ออีกครั้งหนึ่ง แต่ตู้เย็นนี่เดี๋ยวบ่าวแอมก็สิพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ก็สิหามาให้คุณพ่อนะจนได้นะครับ ครับผมคุณพ่อ สวัสดีครับ เฮงๆ รวยๆ ครับ